โลกทั้งโลกสยบอยู่แทบเท้าของพวกเขาแต่ความมั่นคงทางการเงินนี้อาจกลายเป็นความไม่มั่นคงไปได้อย่างน่าประหลาด เช้าธรรมดาวันหนึ่งสำหรับบาบาร่ากับไมเคิลคนรับใช้กำลังรินน้ำชาให้กับเขาทั้งคู่กำลังผ่อนคลายและดูข่าว อะไรนะแต่แต่ตอนนี้เราหมดตัวอย่างนั้นเหรอเป็นเป็นไปไม่ได้ล้มละลายนี่ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆแค่นี้วางทีวีลงนะแต่ชายในชุดดำไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยพวกเขามายึดบัญชีธนาคารและยึดทรัพย์สินทั้งหมดไปพวกเขาอยู่ได้โดยไม่มีทีวีแต่พวกเขาจะอยู่ยังไงโดยไม่มีคนรับใช้อ๋อลาก่อยโถโถสาลีผู้น่าสงสารเราจะคิดถึงคนเนอะโซฟาเฟอร์นิเจอร์พวกเขาจะเอาทุกๆอย่างไปจากเราพวกเขาเอาภาพวาดชิ้นสุดท้ายไปด้วยพวกเขาจะเอาถ้วยชาใบโปรดของเราไปด้วยหรือเปล่านะ มันจบเห่แล้วโถโถที่รักเข้มแข็งเอาไว้นะคะตอนนี้เราเป็นคนยากจนจริงๆแล้ว บางทีเราอาจจะไม่ต้องเครียดอีกแล้วเพราะว่าเรากลายเป็นคนจนการดื่มชาในตอนเช้าดูเหมือนจะไม่พอที่รักอย่าเพิ่งตกใจไปเราควรจะไปหาเงินที่ไหนสักแห่งในบ้านหลังนี้เอ้นี่เงินเก็บยามยากจ๋าแกอยู่ไหนฮัลโหล แต่การออกล่าของมีค่าในห้องครัวมันไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลยไม่มีอาหารไม่มีเงินไม่เจออะไรเลยสักอย่างบาบาร่าตัดสินใจที่จะค้นหาในห้องครัวให้ทั่วบางทีเราอาจลืมแบงค์สักใบสองใบหล่นอยู่ในกระถางต้นไม้ก็ได้ไม่มีเลยไม่มีอะไรเลยสักอย่างเธอกับไมเคิลจะต้องแย่แบบนี้ไปตลอดชีวิตหรือเปล่าไม่นะฉันเริ่มคิดถึงความหรูหราในอดีตแล้วล่ะเมื่อวานฉันยังใช้เงินเช็ดเครื่องสำอางออกอยู่เลยอ๋อใช่แล้วมันน่าจะยังอยู่ในถังขยะนะเธอคุ้ยถังขยะเพื่อค้นหาเหรียญแค่เหรียญเดียวเนี่ยนะอะไรกันเงินไม่มีกลิ่น เย้ เรารอดกันแล้วเดี๋ยวฉันไปบอกข่าวดีนี้กับไมเคิลก่อนเขาทำแม้แต่ไปหาในช่องระบายอากาศด้วยความสิ้นหวังที่รักผมมีข่าวร้ายจะมาบอกเราต้องทนหิวจนตายแน่เลยไมเคิลฉันได้อะไรบางอย่างมาแน่ว้าวนั่นโชคดีมากเลย ไมเคิลอาสาที่จะออกไปทำภารกิจที่ร้านขายของชำอย่างกล้าหาญเพราะงั้นบาบาร่าถึงมีเวลาทำสมาธิการเปลี่ยนแปลงจากคนที่ร่ำรวยกลับกลายเป็นคนจนนี้เป็นเรื่องที่เครียดมากๆไมเคิลกลับมาแล้วพร้อมกับของชำที่รักนี่สำหรับอาหารเย็นเหรอบะหมี่เนี่ยนะอือฮึมันก็ดูดีออกตอนนี้ไม่มีคนรับใช้พวกเขาจึงต้องจัดโต๊ะด้วยตัวเอง จานและช้อนส้อมอยู่ตรงนี้
Mm.
ถ้วยอยู่ตรงนั้น มันน่าจะพอสำหรับมื้อเช้าแบบพอเพียงอยู่นะ
Wow.
มารยาทเป็นสิ่งที่ต้องมีตอนนี้เราจำเป็นจะต้องนำสิ่งนี้ออกจากห่อของมัน
Mm.
กลิ่นหอมดีจังยกเว้นแต่คุณไม่สามารถตัดมันได้จริงๆเราลองชิมมันดูได้ไหมฉันพนันได้เลยว่าไมเคิลเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในร้านแต่ความเป็นจริงมันโหดร้ายมันแห้งและไร้รสชาติเราต้องหาอะไรมาดื่มด้วยเร็วที่สุดอ๋อดีขึ้นมาหน่อยเวลากินกับน้ำมันก็อร่อยดีนะคุณจะลองชิมไหมที่รักนี่คุณกำลังทำอะไรเนี่ยนี่คือวิธีกินมัน ใส่ลงไปในถ้วยก้นลึกแล้วเทน้ำเดือดๆลงไป รอแค่ สองถึงสาม นาที เรียบร้อย อาหารที่น่าทึ่งพร้อมแล้ว ช้อนอันใหญ่ของฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ว้าว นั่นคือความมหัศจรรย์ของการทำอาหารจริงๆ อืม อร่อยมาก อีหี นี่มันอะไรกันเนี่ย คนรับใช้ไม่ได้ล้างจานหรอกเหรอ พวกคนชุดดำพาเขาออกไปจากบ้านก่อนที่เขาจะมีโอกาสได้ล้างจานด้วยซ้ำ จานสกปรกพวกนี้ตอนนี้เป็นหน้าที่ของบาบาร่าแล้ว แต่เธอไม่ได้เต็มใจที่จะทำให้มืออันบอบบางของเธอสกปรก จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเธอใช้เครื่องล้างจานล่ะ มันซักผ้าได้ บางทีมันอาจจะล้างจานได้ด้วย ฟองน้ำและน้ำยาล้างจานอยู่ที่นี่ เลือกโหมดซักแบบนุ่มนวล เรียบร้อย มาดูกันดีกว่าว่ามันทำงานยังไงในฐานะเครื่องล้างจาน อ้ออย มีบางอย่างไม่ถูกต้อง จานแตกหมดเลยด้วยซ้ำ แต่ในด้านที่ดี ในส่วนที่มันแตกออกมานั้นกลับสะอาดสะอ้านแฮะ บาบาร่าไม่ได้ถูกขัดขวางด้วยความยากลำบาก สิ่งที่เธอต้องทำก็คือการประกอบจานทั้งหมดจากเศษที่แตก มันเป็นผลงานศิลปะอย่างแท้จริง <laughs> บาบาร่ารู้ดีเกี่ยวกับความพิเศษนี้ ไมเคิลมีปัญหาที่ใหญ่กว่าที่นี่ มีบางอย่างผิดปกติกับอุปกรณ์ชิ้นนี้ ทำไมทุกๆอย่างถึงเป็นฟองโฟมล่ะ ต้องมีอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมาแน่ขืนปล่อยไว้แบบนี้ YouTube แนะนำให้ใช้ที่ปั๊มส้วม แต่การเอามือของฉันลงไปในนั้น เป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต แต่ไมเคิลรู้วิธีที่จะทำมันด้วยการใช้คันเบ็ดตกปลา มันอาจจะใช้ประโยชน์ได้ การเอาปั๊มส้วมลงไปในรูนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากมากนัก แค่ขยับสองสามที่ส้วมที่ตันอยู่ก็โล่ง นายนี่อัจฉริยะจริงๆ เขาน่าจะได้รับเหรียญรางวัลจากความฉลาดนี้นะ ในช่วงเวลาที่มืดมนเช่นนี้ การเคาะประตูมันไม่ใช่เรื่องดี จะทำยังไงถ้าเกิดว่าคนชุดดำพวกนั้นกลับมาอีกล่ะ อ้อ ข้อยังชั่วหน่อย ก็แค่จดหมายเอง จดหมายมาส่งค่ะ ฉันสงสัยจังว่าอะไรอยู่ในจดหมายนี่ บัตรเชิญไปงานปาร์ตี้อย่างนั้นเหรอ จากเพื่อนมหาเศรษฐีของเรา การได้พักผ่อนบ้างน่าจะเป็นเรื่องที่ดีเนาะ แต่มีปัญหาอยู่เรื่องนึง เราไม่มีอะไรจะใส่ไปอะดิ แล้วจะเอาอะไรให้เป็นของขวัญวันเกิด ในเมื่อกระเป๋าสตางค์ของพวกเราว่างเปล่า และเวลาขุดของที่เก่าและไม่จำเป็นในบ้านหลังนี้ขึ้นมาแล้วล่ะ ไปที่ห้องใต้หลังคาเดี๋ยวนี้เลย มีขยะกองโตเป็นภูเขาอยู่ที่นั่น แต่ไม่มีอันไหนที่จะใช้เป็นของขวัญได้เลย เราต้องหาอะไรที่มันลึกลงไปอีก ผมแน่ใจว่าเราจะต้องมีสมบัติจริงๆอยู่ในนี้ อุ๊ย ดูนี่สิ นี่มันเครื่องเล่นเกมยิงแหวนด้วยน้ำนี่ เป็นของวินเทจแท้ๆเลย น่าหลงไหลมาก และบาบาร่าเจอกล่องใสที่เหมาะสม จากกล่องโทรศัพท์ของเธอ นี่จะเป็นของขวัญที่เหมาะเหม็งแน่นอน และตอนนี้เราก็คิดถึงภาพลักษณ์ของเรา ฉันคิดว่าผ้าม่านเก่าๆนี้น่าจะเอามาทำเป็นชุดสวยๆได้ แต่ไม่มีสูทหรูให้กับไมเคิลในห้องใต้หลังคาเลย เราจะต้องตัดมันขึ้นมาด้วยตัวเราเอง วันนี้ไมเคิลต้องไปงานด้วยการทาสีตัวให้เป็นทักซิโด ปาร์ตี้กำลังสนุกสนานเต็มที่ บนโต๊ะเต็มไปด้วยออเดิร์ฟแขกทุกๆคนที่นี่กำลังดื่มด่ำกับความหรูหราไมเคิลและบาบาร่าจะสามารถเข้ากับเพื่อนเก่าพวกเขาได้ไหมนอพวกเขามากันแล้ว บาบาร่าสามารถสร้างภาพลักษณ์ที่สวยงามจากผ้าม่านได้สำเร็จ และไมเคิลทำให้ทุกๆคนประหลาดใจด้วยวิธีการสร้างสรรค์ของเขา เขาดูเหมือนมหาเศรษฐีที่ชอบจะหยุดเพื่อใช้ชีวิตเรียบง่าย
Wow.
ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครรับรู้ว่าพวกเขาถังแตกแล้วล่ะ ได้เวลาให้ของขวัญกันแล้ว สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่เหรอ ไม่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  มันดีกว่านั้นเยอะ เป็นของเล่นที่ครองใจคนนับล้านทั่วโลก มันเจ๋งยิ่งกว่าแจ็คเก็ตงี่เง่าพวกนั้นเสียอีก ที่รัก ผมคิดอะไรออกแล้ว เราต้องจัดการเรื่องอาหารเย็นวันนี้ บาบาร่ากับไมเคิลเริ่มลงมือทำงานของพวกเขา ในขณะที่เขาดึงดูดความสนใจของแขกไป เธอก็เก็บอาหารใส่ในกระเป๋าของเธอ เราต้องรีบหน่อยแล้วล่ะ ไมเคิลใช้ความสามารถของเขาจนหมดทุกทางแล้ว อาหารหายไปไหนหมดเนี่ย บริกรต้องเก็บเอาทุกอย่างไปแล้วแน่เลย นี่มันไร้สาระจริงๆ อาชญากรทั้งคู่มีความสุขมากๆ รับรองว่าพวกเขาจะได้ทานอาหารค่ำที่แสนอร่อย แต่มันเร็วเกินไปที่จะกลับจากงาน และอย่างน้อยๆก็ควรพูดคุยกับสาวเจ้าของวันเกิด แต่การพูดคุยกันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ บาบาร่า ชุดของเธอทำให้ฉันนึกถึงอะไรบางอย่าง อ้อ นึกออกแล้ว มันเหมือนกับผ้าม่านเลย อุ๊บเอ้ยฉันว่าได้เวลากลับแล้วล่ะ อ๋อ นั่นมันอะไรกันเนี่ย
Hmm.
ชุดจากผ้าม่านเหรอ ใครจะไปรู้ล่ะ บางทีมันอาจจะเป็นเทรนด์ใหม่ก็ได้นะ มันต้องมีเฟอร์นิเจอร์ในบ้านบ้างแหละ พวกเขาไม่มีเงินสำหรับโซฟาหรือว่าเตียง พวกเขาจะต้องหาสถานที่ที่พวกเขาจะหามันได้ฟรี ยินดีต้อนรับสู่กองขยะ ดูสิ ขาตั้งนี้เกือบจะใหม่เลยนะ และไมเคิลก็พบกับเก้าอี้ที่ยอดเยี่ยม
Wow.
ดูนี่สิ มันเป็นแนวโพสต์โมเดิร์นของจริงเชียวนะ ว้าว มีผ้าใบเก่าๆด้วย เป็นสิ่งที่คุณต้องการสำหรับการสร้างสรรค์ โอ้ไม่นะที่รัก ผมคิดว่าเพื่อนของเราอยู่ตรงนั้น เราต้องคิดหาทำอะไรสักอย่าง ไม่งั้นทุกๆคนจะรู้ว่าเราจนกันแล้วนะ เราต้องทำเป็นว่าเรากำลังอยู่ในโลกแห่งศิลปะ กระป๋องมีสีมีประโยชน์มากเลยล่ะในตอนนี้ ไมเคิลเกิดมาเป็นศิลปะเลยล่ะ สี่เหลี่ยมสีดำเหรอ
Wow.
มันดูเหมือนงานต้นฉบับที่ไม่เหมือนใครดีนะ พวกนายกำลังทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ ได้เวลาเล่าความจริงให้เพื่อนของคุณฟังแล้วล่ะ เรากำลังสำรวจเทรนด์ใหม่ทางศิลปะน่ะ งานศิลปะหลังความมั่นคงไง เพื่อนๆต่างก็คิดว่าสไตล์นี้กำลังได้รับความนิยมไปทั่วโลก พวกเขาก็เลยทำการประมูลงานอย่างจริงจัง ว้าว ราคาประมูลพุ่งขึ้นสูงมาก และไคลี่ก็ชนะการประมูลผืนผ้าใบที่วาดภาพไว้ เป็นเงินก้อนโตสำหรับผลงานชิ้นเอกที่ไมเคิลสร้างขึ้นมาเพียงแค่ไม่กี่วินาที ที่รัก ฉันมีความคิดดีๆละ มีเงินก้อนโตกำลังรอเราอยู่ งานนี้เรารวยตุ้มเป๊ะ <laughs> การประมูลงานศิลปะร่วมสมัยดึงดูดคนชั้นสูงในท้องถิ่นได้เวลาเริ่มเสนอราคาประมูลแล้ว สินค้าชิ้นแรกคือเก้าอี้ตัวนี้มันไม่มั่นคงเช่นเดียวกับความมั่งคั่งทั้งหมดในโลกนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งล้านครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองขายครับชิ้นที่สองก็คืออีเคบาน่าที่มีสไตล์ใช้ได้ทั้งเป็นของตกแต่งประตูและเครื่องป้องกันสุนัขการเสนอราคาเป็นไปอย่างบ้าคลั่งขายและแน่นอนว่าหากไม่มีจานที่ผ่านการซ่อมใบนี้การประมูลนี้ก็จะไร้ความหมายมันสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของการดำรงอยู่และความหวังสำหรับอนาคตที่สดใสขายแขกทุกๆคนพออกพอใจกับสินค้าที่ซื้อมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนี่พวกเขาก็แค่ใช้เศษเงินแค่นั้นมันนานไม่ใช่เล่นเลยที่ไมเคิลกับบาบาร่าไม่ได้มีเงินอยู่ในมือของพวกเขามากมายแบบนี้ลาก่อนความยากจนและสวัสดีกับชีวิตที่หรูหรา คุณชอบวิดีโอของเราเกี่ยวกับคนรวยที่กลายเป็นคนจนนี้ไหมบอกเล่าให้เราฟังว่าสถานการณ์ไหนที่ทำให้คุณหัวเราะได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กด subscribe ช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆของคุณด้วยล่ะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับชีวิตคนรวยคนจนบนช่องตุ้มตุ้มชะแลก